มองชีวิตจากความเป็นจริง คนเรามีชีวิตอยู่ได้จริงๆ แล้วก็ อยู่ไม่ได้จริงๆเหมือนกัน หมายความว่าอยู่ก็อยู่อย่างมีชีวิต ถ้าหมดชีวิตร่างกายก็อยู่ไม่ได้ แต่อยู่อย่างไร นะให้มองคนเป็นคนนะ การมองคนเป็นคนนี่สำคัญมาก เพราะว่า ถ้าเรามองคนไม่เป็นคนนี่จะมองคน เป็นสัตว์ทันทีเลย หมายความว่าจะมีเรื่องกามารมณ์ตลอด จะมีเรื่องการประทุษร้ายตลอด จะมีการ เบียดเบียนนะ ทำให้เกลียด ทำให้โกรธ ทำให้กลัวอยู่ตลอด ถ้าเรา มองคนเป็นคนนี้ก็คือหมายความว่าเราจะคอยให้สติ ให้สมาธิ ให้ปัญญา ให้แสงสว่าง แต่คนส่วนมากแล้ว มักจะมองคนโดยเวทนา หมายความว่าเห็นแล้วกำหนัดในความสวยความงามความหล่อความน่ารักความเสน่หา และอยากได้นะ อยากครอบครอง อยาก มีเซ็กเห็นแล้วอยาก เอามาทำเป็นสามีทำเป็นภรรยาเห็นแล้วอยากจะเอามาเลี้ยงดู ซึ่งการเห็นอย่างนี้เขาเรียกเห็นด้วยเวทนาเขาเรียกเห็นด้วยตัณหา ไม่ได้เห็นด้วย การละการคลาย การเห็นคนเป็นคนจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าเราเห็นเป็นเวทนาเห็นเป็นตัณหาแล้ว รูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสดีก็จะเอาละ จะยึดจะอยากจะยุ่งละ วุ่นวายละ หรือว่าเห็นแล้วเกิดตัณหาอีกประเภทหนึ่งคือไม่ชอบไม่พอใจไม่ยินดี นะ เกิดความขัดเคือง เกิดไม่ชอบในรูปในเสียงในกลิ่นในรสสัมผัสอย่างเงี้ย ก็จะเกิดการกระทบกระทั่งกันอีก ฉะนั้นเห็นอย่างไรนะ เห็นอย่างไร เห็นสิ่งเหล่านี้ เห็นให้เป็นนะ เห็นให้เป็นความว่าง ว่างจากความ ยินดียินร้าย ว่างจากตัณหา ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวก็กำหนัด เดี๋ยวก็ขัดเคือง ก็หมายความว่ายินดียินร้ายตลอด ทั้งคนเก่าคนใหม่ สิ่งเก่าสิ่งใหม่ สิ่งเดิม สิ่ง ไม่เดิมก็แล้วแต่นะ ถ้าเราเห็นคนเป็นความว่าง ทำดีกับทุกๆคน มีเมตตา มีความเสียสละ มีความเกื้อกูล ไม่ใช่เห็นแล้วจะ กำหนัดอย่างเดียว ไม่ใช่เห็นแล้วจะทำร้ายอย่างเดียว อันนั้นแสดงว่า ถ้าเห็นแล้วกำหนัดแสดงว่าเป็นคู่กรรมนะ ถ้า เห็นแล้วขัดเคืองก็เป็นคู่เวร คู่เวรคู่กรรมจะไปด้วยกันเนาะ ฉะนั้นเราก็เลยไม่เอาของคู่เหล่านี้ เราอยู่นอกเหนือกันทุกคน ให้เห็นแล้วเกิดความเมตตา เกิดความ เห็นใจ เกิดความเสียสละนะ ไม่อยากได้ ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เพราะการเห็นคนให้เป็นคนเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ไม่อย่างนั้นแล้วนะ มันจะยุ่งนะ มันจะยุ่ง เพราะไม่อย่างนั้นมันจะไม่สงบ เห็นคนก็เหมือนเราเห็นพี่เห็นน้องนะ ไม่ได้กำหนัดขัดเคืองอะไร เห็นแล้วก็มีเมตตา เห็นแล้วก็สงสาร เห็นแล้วก็ อยากแสดงน้ำใจ อยากจะเอื้อเฟื้อเกื้อกูลนะ ไม่ทำร้าย ไม่เบียดเบียน ไม่ว่าร้าย ไม่กล่าวร้าย ไม่ทำร้าย การเห็นดี เห็นดีเห็นงามนะ การเห็นดีเห็นงามจึงเป็นการเห็นที่ หมายความว่าเห็นแล้วก็ไม่ทำให้ทุกข์ยากวุ่นวายสับสนหรือเครียด การเห็นการฟังก็เหมือนกันนะ การดมกลิ่นลิ้มรสสัมผัสก็เหมือนกัน ฉะนั้นให้ทุกๆคนเห็นแล้วก็สงบนะ เห็นแล้วก็มีสติ เห็นแล้วก็ใจเย็น เห็นแล้วก็ปล่อยวาง ไม่ใช่เห็นแล้วตื่นตาตื่นใจ เห็นแล้ว นะจิตใจกระสับกระส่าย เห็นแล้วกระวนกระวาย เห็นอย่างนี้เขาเรียกเห็นผิด การเห็นผิดทำให้ชีวิตนี้วุ่นวายนะ ฉะนั้นก็ให้ทุกคนนะเห็นให้ถูกตามความเป็นจริงว่า อย่าได้เห็นเป็นเวทนา อย่าได้เห็นเป็นตัณหา อย่าได้เห็นเป็นอวิชชา ให้เห็นว่าทุกคนเกิดมาเกิดแก่เจ็บตาย เกิดมาต้องพลัดพราก สูญเสียผิดหวังไม่ได้ดั่งใจเหมือนกันหมด เมื่อเราเห็นถูกแล้วนะ การที่เราจะไป ว่าร้ายกล่าวร้ายนะ ใครต่อใครเนี่ยก็จะไม่มี เพราะว่าถ้าเราเห็นปัญหาแล้วนะ ตอนชอบ ถ้าเราเห็นเป็นตัณหาในตอนชอบก็ยินเยินเยินยอสรรเสริญในความสวยความงามความหล่อความดี แต่ตอนไม่ชอบขัดใจไม่ตามใจก็นินทาว่าร้ายกล่าวร้ายทำร้าย อันนี้ก็ไม่ดี เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนเรานั้นเห็นเป็นตัณหาอยู่ตลอดเวลา เห็นอะไรก็เห็นตามความเป็นจริง เห็นเป็นความว่าง เห็นเป็นความสงบ เห็นเป็นความปล่อยวาง ไม่ใช่เห็นและเกิดอารมณ์ ไม่ใช่เห็นและเกิดโทสะ เกิดโมหะ เกิดความหลงอย่างนี้ไม่ใช่ เห็นอย่างนั้นเป็นการเห็นที่ไม่ถูกไม่ต้อง ไม่ดีไม่งาม ฉะนั้นให้เห็นให้ถูก เมื่อทุกคนเห็นถูกนะชีวิตทุกคนก็จะไม่เบียดเบียนกัน ทุกคนก็จะมีน้ำใจนะเกื้อกูลกันช่วยเหลือกัน เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะถ้าเราเห็นเป็นอย่างนี้ เห็นเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อน การเห็นเนี่ย นะเป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าเราเห็นเป็นตัณหาเมื่อไรก็ เป็นปัญหาขึ้นมาทันที อยู่ไม่เป็นสุขนะไม่สงบไม่เย็นไม่สบาย ทำงานไม่มีสมาธิ เรียนไม่มีสมาธิ ใช้ชีวิตไม่มีสติ ถ้าเราเห็นเป็นตัณหานะ เวลาพลัดพรากก็อะไรเสียดาย เวลาเจอก็ดีใจ อยาก จะอยู่ด้วย พลัดพรากก็เสียน้ำตา นะ อยู่แล้ว เกิดไม่ชอบขึ้นมาก็ทุกข์ระทมอึดอัดรำคาญฟุ้งซ่านเนี่ย ก็ไม่ดีสักอย่างหนึ่ง ก็เลยให้เราเห็นถูกนะ เห็นว่าทุกๆคนเนี่ย ไม่ควรจะเบียดเบียนกันด้วยผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเลือดเอ็นกระดูก ไม่ควรเบียดเบียนกันด้วยแสงสีเสียง ไม่ควรเบียดเบียนกันด้วยกิริยาวาจาที่ไม่เหมาะสมไม่ถูกไม่ดีไม่งาม ก็ทุกคนควรจะมีเมตตาในการคิดพูดทำนะ หวังให้เขามีความสุขพ้นทุกข์ หวังให้เขา ไร้จากเวรจากกรรมจากวิบากนะ คิดพูดทำอะไรก็ให้ด้วยเมตตานะ ทุกๆคนเมตตาซึ่งกันและกัน แล้วเราก็อยู่ด้วยกันร่วมโลก ร่วมสังสารวัฏอย่างมีความสงบสันติ ทุกวันนี้คนเราไม่ค่อยมีเมตตา มีแต่ตัณหา มีแต่โทสะ มีแต่โมหะ เพราะอะไร เพราะคนเราชิงดีชิงเด่นในการได้คนรักได้สิ่งที่รัก ได้สิ่งที่ชอบที่หวังโดยเงินโดย ใจโดยสมยอมบ้าง ซึ่งมันก็เกิดปัญหาหมดเลย แต่ที่ดีที่สุดคือ เมตตา คนเราต้องอยู่ด้วยเมตตากันทุกคนนะทุกคนมีเมตตาซึ่งกันและกัน คิดก็ คิดด้วยเมตตา พูดก็พูดด้วยเมตตา ทำก็ทำด้วยเมตตานะ คนเราจะได้ไม่ต้องเจ็บช้ำน้ำใจซึ่งกันและกัน จะได้ไม่กระทบกระเทือนจิตใจซึ่งกันและกัน จะได้ไม่กระทบกระเทือนสมอง จะได้อารมณ์ไม่ฟุ้งซ่าน อารมณ์ดี ใจดี รู้สึกดี ก็จะได้ไม่มีเวรไม่มีกรรมไม่มีวิบากซึ่งกันและกัน ไม่อย่างนั้นต้องมาขอขมากรรมอโหสิกรรม ต้องมาปลดเปลื้องความทุกข์ซึ่งกันและกันอีก ก็ให้ทีเดียวผ่านคือมีเมตตากันไปเลย เสียสละกันไปเลย แล้วไปเลยอโหสิกันไปเลย ให้ทุกคนเป็นอย่างนี้นะ ให้เห็นกันด้วยเมตตา ให้ ดูกันด้วยเมตตา ให้ฟังกันด้วยเมตตา ให้พูดให้ทำกันด้วยเมตตา เพราะการเมตตาเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาอยู่แล้วแหละ และช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันนะ ช่วยกันให้มีเมตตาซึ่งกันและกัน ทั้งเพื่อนทั้งคนรักทั้งญาติพี่น้อง ทั้งเจ้านายลูกน้อง ทั้งคนรู้จักไม่รู้จักก็เมตตากันไว้ เมตตาแล้วเราก็จะมีแต่ใจที่เย็นนะ อารมณ์ที่สงบนะ สติที่มั่นคง สมาธิที่ หนักแน่นนะ แล้วก็สว่างด้วยปัญญากันทุกคนนะ เมตตากันนะ สุขังเสติ เมตตากันดีๆ